สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันครับผมไลน์แอดเมื่อคืนขออนุญาตรายงานก่อนเลยนะฮะผมให้อยู่รองคีร์กิสถานราคาหนึ่งลูกนะครับสำหรับ วี ไอ พี ในไลน์แอดของผมนะฮะก็จบลงในการเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้กินเต็มไปแบบโอ้โหแน่นๆจุกๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้แบบนี้ทุกวันนะครับผมทักมาได้เลยฮะที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับฟรีทุกกระบวนการนะฮะอันนี้ฝากบอกไปเลยทักมาพูดคุยมาขอที่เด็ดนะครับผมมาเมาท์มอยเรื่องฟุตบอลกับผมได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องผมทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมผมลงคลิปพยายามจะลงให้ทุกวันอยู่แล้วนะจะได้มีแนวทางในการลงทุนให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับผมตอนแรกว่าจะพักนะแต่แหมฟุตบอลมันก็พอมีเนาะอ่ะมาดูสักหน่อยแล้วกันครับที่ผมอยากจะเอามาพูดคุยวันนี้ทั้งสี่คู่นะครับตีสองครึ่งครับผมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเจอกับไมนซ์ศูนย์ห้าครับตีสองสี่สิบห้าทีครับผมกันโชซิราอิตาลีกายารีเปิดบ้านเจอกับโตริโน่นะครับตีสามตรงครับผมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสโอลิมปิกลียงกับแรนส์นะครับแล้วก็ตีสามตรงอีกหนึ่งคู่จากศึกลาลิก้าลีกสเปนครับอาเมเรียเปิดบ้านเจอกับอาลาเบสนะครับผมเหมือนเช่นเคยครับหนึ่งจากสี่คู่เลือกมาครับหนึ่งคู่เลยฮะพร้อมกับหนึ่งผลสกอร์ที่ใช่คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างตรงนี้เลยและอย่าลืมติดแฮชแท็กคำว่าบูบอลเต็งให้ด้วยนะครับผมอันนี้สำคัญมากนะฮะทายถูกทำครบตามกติกาก็แคปหน้าจอทักมาหาผมที่ไลน์แอดเพื่อติดต่อขอรับรางวัลได้เลยช่วงนี้คนทายถูกกันเยอะครับผมเปย์ไปเยอะมากๆนะครับใครได้รางวัลจากผมแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยให้เครดิตกันหน่อยนะยังไงฝากไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลทั้งสี่คู่กันเลยนะฮะเปิดที่ทางฝั่งฟุตบอลเยอรมันก่อนเลยนะครับเรียงตามเวลาไปเลยแล้วกันนะตีสองครึ่งครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเจอกับไมนซ์ศูนย์ห้าครับโดยทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตครับตอนนี้รั้งอยู่ที่หกของตารางนะฮะสิบแปดนัดมียี่สิบแปดคะแนนยิงยี่สิบเก้าเสียยี่สิบสองประตูได้เสียบวกอยู่เจ็ดลูกนะครับผมฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะไม่ขี้เหร่เลยส่วนทางฝั่งไมนซ์ครับผมตอนนี้รั้งอยู่ที่สิบหกครับสิบเจ็ดนัดมีสิบเอ็ดคะแนนยิงสิบสี่เสียยี่สิบเก้าประตูได้เสียติดลบสิบห้านะครับพวกเขายังคงต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นนะในฤดูกาลนี้นะครับผมล่าสุดนี่โดนยูโนเบอร์ลินแซงไปละผลงานห้าเกมหลังสุดครับของไมนซ์นี่ถือว่าโอเคครับโดยรวมนะถือว่าโอเคนะชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับรูปเกมถือว่าเหนียวแน่นขึ้นนะอันนี้คือนับแบบทุกรายการจริงๆรวมถึงฟุตบอลกระชับมิตรนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติตัดฟุตบอลกระชับมิตรออกไปเนี่ยไมนซ์แต่พวกเขาไม่ชนะใครมาแล้วในรายการหลักในเจ็ดเกมติดต่อกันนะครับหนักไปทั้งเสมอซะเยอะเลยส่วนทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตครับห้าเกมหลังสุดครับของทุกรายการพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมนะครับโดยเกมล่าสุดนี่บุกไปเสมอดัมสตัดมาสองประตูต่อสองนะครับผมเมื่อช่วงประมาณสัก สี่ห้า วันที่ผ่านมานี่เองโดยที่ทั้งคู่เจอกันไปแล้วแมตช์หนึ่งนะครับเมื่อช่วงต้นฤดูกาลฮะเป็นไมนซ์ที่เปิดบ้านแล้วก็เสมอกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจริงๆต้องบอกว่า head to head แฟรงก์เฟิร์ตดูดีกว่า มากๆนะฮะการเจอกันของทั้งสองทีมแปดนัดหลังสุดครับแฟรงก์เฟิร์ตไม่แพ้เลยครับชนะสี่แล้วก็เสมอสี่นะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมทั้งฝั่งเจ้าถิ่นแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็จะไม่มีแน่ๆคือซาซาคาลซิชนะครับกองหน้าของทีมที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับผมเพิ่งจะเจ็บแมตช์ล่าสุดเลยนะครับผมก็จะไม่สามารถลงสนามได้นะครับรวมไปถึงนักเตะที่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ด้วยก็คือโอมามามูชนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะขาดสองกองหน้าตัวหลักของทีมไปนะครับโอมามามูชนี่ถือว่าเป็นตัวหลักของทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเลยนะลงสนามไปสิบห้าเกมในฟุตบอลลีกเนี่ยยิงเจ็ดจ่ายสามนะครับผมโอ้วันนี้ก็อาจจะต้องหาตัวตายตัวแทนสักนิดนึงนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับบางตำแหน่งเนี่ยขึ้นมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนทางด้านของคาลาซิชนะครับผมขณะที่ทางด้านของมาริโอเกอร์เซ่แล้วก็อังสกาคานาฟครับวันนี้พร้อมลงสนามอย่างแน่นอนนะฮะก็ดูแล้วผมว่าอาจจะปรับเจ้าอังสกาคานาฟนี่แหละขึ้นไปเล่นเป็นหน้าเป้านะครับเราอาจจะเล่นเป็น false nine อะไรแบบนี้อันนี้คือตามการคาดการณ์นะครับส่วนฝั่งของไมซ์ทีมเยือนครับผมขาดหนึ่งตัวแน่ๆแล้วก็คือทางด้านของอีแจซุงนะครับที่กลับไปรับใช้ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับซึ่งน่าเสียดายนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เล่นดีมากๆกับทีมในฤดูกาลนี้นะครับผมก็โดยรวมจะประมาณนี้ไม่ได้ขาดตัวเยอะอะไรนะครับแล้วก็มีข่าวดีอีกอย่างนึงด้วยคือทางด้านของเซฟฟันเดนเบิร์กครับกองหลังที่ถือว่าฟอร์มแกร่งมากๆในฤดูกาลนี้ของทีมนะฮะอา อาจจะหายเจ็บกลับมาทันลงสนามในวันนี้นะครับหลังจากที่แมตช์ก่อนนี่จบแมตช์แล้วมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไมซ์เนี่ยน่าจะ full team นะครับแผงกลางครับตัวนำทัพอย่างซิลแวงวิทแมร์รวมไปถึงตัวทำเกมรุกอย่างทอมครัสครับแล้วก็คาริมโอนิซิโววันนี้พร้อมลงสนามแน่นอนนะฮะซึ่งคู่นี้ถ้าพูดกันตรงๆนะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยดูดีกว่าแน่ๆตามเนื้อผ้านะครับแต่ช่วงหลังต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไมซ์เนี่ยฟอร์มค่อนข้างจะเหนียวแน่นขึ้นกว่าช่วงต้นฤดูกาลพอสมควรโดยเฉพาะเกมเยือนครับผมห้าเกมหลังสุดไมซ์ไม่แพ้เลยนะครับแม้ว่าจะเป็นการเสมอไปถึงสี่ก็ตามนะฮะแต่ว่าอืมก็พูดยากเพราะว่าแฟรงก์เฟิร์ตเองฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนดีกว่าเกมในบ้านตัวเองนะครับคือเกมเหย้าล่าสุดแฟรงก์เฟิร์ตแพ้ไฟบวกสองต่อห้าอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองสองเกมเหย้าหลังสุดที่แฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเจอกับไมซ์ก็สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมเหมือนกันคือต้องบอกอย่างนี้ครับมันไม่มีความแน่นอนด้วยกันทั้งสองทีมเลยครับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านนะฮะผมที่พร้อมจะชนะแล้วก็แพ้ได้ทุกทีมครับผมคือพวกเขามีถล่มบาเยิร์นห้าต่อหนึ่งด้วยถ้าใครจำกันได้ช่วงปลายปีนะครับแต่กลายเป็นว่าก็มีมาแพ้ไฟบวกนะฮะเละเทะเฉยเลยคาบ้านสองต่อห้านะฮะส่วนไมซ์เองก็เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนฤดูกาลนี้เนี่ยยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอหกแพ้สามแต่การที่ไมซ์เนี่ยมันเสมอเยอะเนี่ยผมก็เลยมองว่าก็มีโอกาสที่จะเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตได้ในเกมนี้เหมือนกันนะอย่างที่บอกไปว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่สำหรับเกมในบ้านนะครับก็ดูแล้วเนี่ยโอกาสเสมอถือว่าพอมีเลยทีเดียวนะฮะและทีมระดับออยู่ในกลุ่มลุ้นฟุตบอลยุโรปกับทีมระดับที่ต้องดิ้นรนในการตกชั้นเนี่ยเจอกันแต่อัตราต่อรองเปิดมาเจ้าทีมต่อแค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับผมผมว่าดูแล้วเนี่ยทาง บอลที่ถูกต้องตามกฎหมายของต่างประเทศก็คงมองว่ามุมเสมอมันมีไม่ใช่น้อยบอลมันไม่ได้ขาดอะไรขนาดนั้นจริงๆราคามันก็ต้องแพงกว่านี้นะครับคู่นี้ผมขอซื้อใจทางฝั่งทีมเยือนไมนซ์ดีกว่านะฮะบอลหนีตายครับดิ้นรนสุดชีวิตน่าจะวิ่งสู้ฟัดเต็มที่นะครับผมแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตเองกองหน้าตัวหลักเนี่ยหายไปสองตัวผมว่าเกมรุกน่าจะลดประสิทธิภาพลงไปเยอะนะครับคู่นี้ผมให้อยู่รองไมนซ์ทีมเยือนราคาครึ่งลูกแล้วกันนะฮะเชื่อว่ามีโอกาสที่จะมายันเสมอได้ครับถัดมามาดูฟุตบอลอิตาลีกันบ้างนะครับตีสองสี่สิบห้านาทีครับกายารี่เปิดบ้านเจอกับโตริโน่นะครับผมเจ้าถิ่นกายารี่ครับฤดูกาลนี้ก็เป็นทีมลุ้นหนีตายนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่สิบเจ็ดครับยี่สิบเอ็ดนัดมีสิบแปดคะแนนยิงยี่สิบเสียสามสิบหกนะครับประตูได้เสียติดลบอยู่สิบหกลูกถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับส่วนทางฝั่งโตริโน่ครับรั้งอยู่ที่สิบครับยี่สิบนัดมียี่สิบแปดคะแนนยิงได้เสียเท่ากันที่สิบแปดลูกนะครับประตูได้เสียก็เป็นศูนย์นะฮะก็ถือว่าตามมาตรฐานพวกเขานะยิงน้อยเสียน้อยอยู่แล้วนะครับทุกฤดูกาลมักจะเป็นอย่างนี้โดยผลงานห้านัดหลังสุดของโตริโน่ครับชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะครับโดยรวมเป็นทีมที่เสียประตูยากมากๆนะฮะสองเกมหลังครับก็เอาชนะนาโปลี สามศูนย์ แล้วก็ตามด้วยบุกไปเสมอเจนัว ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับเก็บคลีนชีทได้ทั้งสองเกมส่วนทางฝั่งกายารี่ห้าเกมหลังสุดครับชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้สองนะครับผมโดยเกมล่าสุดครับคือการที่พวกเขาบุกไปเยือนโฟรซิโนเน่แล้วก็แพ้มาหนึ่งประตูต่อสามนะครับอย่างที่บอกไปมีปัญหาในเรื่องของอ่าการเสียประตูค่อนข้างเยอะนะฮะโดยช่วงต้นฤดูกาลครับเจอกันไปแล้วเกมหนึ่งที่บ้านโตริโน่นะฮะจบลงด้วยการเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้นี่ถ้าเกิดพูดถึง head to head นี่ต้องบอกว่าสูสีใกล้เคียงกันนะสลับกันแพ้ชนะเสมอไปเรื่อยครับผมอันนี้ค่อนข้างจะคาดการยากอยู่เหมือนกันส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ของทั้งคู่นะครับทางฝั่งกายารี่ขาดแน่ๆและหนึ่งตัวกลับไปรับใช้ทีมชาติอังโกลาก็คือกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างซิโต้ลูวัมโบนะครับผมถ้าถามว่าตัวนี้ใช้บ่อยไหมก็ต้องตอบว่าใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับใช้ สิบเจ็ด เกมครับในลีกยิงสามจ่ายสองในฤดูกาลนี้นะฮะก็ถือว่าขาดกำลังหลักในส่วนของเกมรุกไปนะครับนอกจากนี้ครับมิดฟิลด์อย่างแกตาโนออริสตานิโอนะฮะรวมไปถึงทางด้านของมาโกร็อกครับก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็เท่ากับว่าตัวเจ็บเซตเดิมแหละแต่ขาดทางด้านของลูวัมโบไปรับใช้ชาติอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่ามีข่าวดีนิดนึงครับกองหน้าอุซเบกิสถานครับเอลดอร์โชมูรูดอฟนะครับผมรายนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเริ่มกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ละอาจจะกลับมาลงสนามได้ในวันนี้นะครับส่วนตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหาอะไรครับก็เชื่อว่ากองหน้าตัวเป้ายังคงใช้ทางด้านของอันเดรปาเตนยานะฮะลงสนามเช่นเดิมนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวอื่นละรวมไปถึงตัว playmaker ตัวหลักของทีมครับอย่างนิโคลัสวิโอลาครับผมอันนี้ตัวเก่าวัยสามสิบสี่ปีวันนี้ลงสนามเป็นตัวหลักแน่นอนขณะที่กองกลางตัวรับดาวรุ่งครับอย่างอิบราฮิมซูเลมาน่านะฮะวัยยี่สิบปีทีมชาติกาหน้าโอ้โหโชคดีมากนะกาหน้าไม่เรียกติดทีมชาติครับตัวนี้ได้ลงสนามชัวร์ๆเช่นกันนะครับโดยรวมกายารี่ผมมองว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะยกเว้นเพียงแค่ทางด้านเจ้าของลูวัมบ้าที่ไปรับใช้ชาติเท่านั้นเองครับส่วนทางฝั่งโตริโน่วันนี้ครับค่อนข้างสมบูรณ์มากๆครับพวกเขาจะมีเพียงแค่เพอร์ชูสปิเกอร์รายเดียวนะครับสำหรับกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะฮะนอกนั้นลงสนามได้หมดเลยแถมยังมีโอกาสครับที่ ทางด้านของแบรนดอนซอปปี้ครับกองกลางดาวรุ่งของทีมอีกตัวนึงเนี่ยอาจจะกลับลงสนามในวันนี้ได้ด้วยซ้ำนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆครับจัดเต็มนะครับผมเกมรุกอย่างพาโบซานาเบียนะฮะรวมถึงดวนซาปาต้าวันนี้พร้อมลงสนามกันแบบครบครันเลยฮะซึ่งคู่นี้ถ้าเกิดว่ากันตามเนื้อผ้าโตริโน่ดูเหนือกว่านี้อยู่แล้วนะครับผมในส่วนของอันดับแล้วก็ฟอร์มการเล่นครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมเยือนของโตริโน่ถือว่าเป็นจุดอ่อนอย่างแท้จริงครับห้าเกมเยือนหลังสุดของโตริโน่ในทุกรายการคือเสมอสามแล้วก็แพ้สองเอาง่ายๆคือไม่ชนะใครแล้วกันครับผลงานเกมเยือนโตริโน่ดีเป็นอันดับที่สิบเอ็ดของลีกครับขณะที่ เกมในบ้านโตริโน่เนี่ยดีเป็นอันดับที่สิบของลีกคือโตริโน่เป็นทีมที่ ยิงน้อยแล้วก็เสียประตูน้อยนะครับอย่างที่บอกไปแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยอาจจะแพ้เยอะสักหน่อยครับขณะที่กายารี่เนี่ยฤดูกาลนี้แย่มากๆคือเกมเยือนครับแต่เกมในบ้านเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่นะโอเคเลยนะซึ่งเกมเหย้าหกนัดหลังสุดของกายารี่ในทุกรายการพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับผมเป็นการชนะไปถึงสี่และเสมอสองครับโอ้น่ากลัวเลยฮะช่วงหลังๆเนี่ยกายารี่ในบ้านเนี่ยผมว่าพึ่งพาได้เลยนะซึ่งถ้าดูจากตัวเลขสถิติตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าโตริโน่ครับในฐานะที่มาเล่นเกมเยือนเนี่ยผมว่าฟอร์มไม่เท่าไหร่ครับกับกายารี่ที่ช่วงหลังเนี่ยเกมในบ้านฟอร์มดีผมว่าเจ้าถิ่นเนี่ยน่าลงทุนกว่าเยอะนะครับแถมสถิติ head to head ที่สนามแห่งนี้เจ็ดเกมหลังสุดครับกายารี่เนี่ยแพ้แค่นัดเดียวครับชนะไปสี่เสมอไปสองครับตัวเลขดูดีมากๆครับคือพอเอาตัวเลขตรงนี้มาประกอบกับฟอร์มการเล่นช่วงหลังๆของกายารี่ที่เล่นดีมากๆไร้พ่ายมาหกเกมในบ้านนะครับประกบกับโตริโน่ครับเกมเยือนค่อนข้างจะหนักไปทางห่วยอะเอาว่าอย่างนั้นละกันนะผมเลยมองว่าทีมชาวเกาะกายารี่ดูแล้วน่าลงทุนมากกว่านะครับมุมเสมอมีเยอะมากๆครับแล้วเชื่อว่าเจ้าถิ่นไม่น่าจะถึงขั้นแพ้เป็นอย่างน้อยนะครับอัตราต่อรองครับทีมเยือนโตริโน่บุกมาต่อปอปออันนี้คือตามเนื้อผ้าตามอันดับอยู่แล้วนะครับคู่นี้ผมเลยคิดว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นกายารี่เป็นทีมที่น่าลงทุนมากกว่านะครับผมเป็นบอลหน้ากว้างมากกว่าก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับคู่นี้ผมให้อยู่รองกายารี่เจ้าบ้านราคาปอปอนะครับก็ดูแลสกอร์ที่คาดอาจจะจบเสมอกันไปแบบไม่มีสกอร์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ฮะถัดมาไปส่องฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับเวลาตีสามตรงนะครับโอลิมปิกลียงกับแรนส์นะครับผมนะนานๆทีนี่ผมจะไปดูฟุตบอลลีกเอิงนะส่วนตัวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เอาซะหน่อยละกันครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะผมไม่ได้ตามฟุตบอลฝรั่งเศสแบบแป๊บๆนะครับโอลิมปิกลียงครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสิบหกครับเป็นทีมที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นฤดูกาลนี้เฉยฮะสิบแปดนัดมีสิบหกคะแนนครับยิงสิบเจ็ดเสียสามสิบประตูได้เสียติดลบอยู่สิบสามลูกนะครับขณะที่แรนส์เป็นทีมกลางตารางครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบนะครับสิบแปดนัดมียี่สิบสองคะแนนยิงยี่สิบห้าเสียยี่สิบสองประตูได้เสียติดลบอยู่สามลูกนะครับแต่ว่าผลงานช่วงหลังของลียงก็ต้องบอกว่ากระเตื้องขึ้นพอสมควรนะครับผมพวกเขาเนี่ยชนะสี่แล้วก็แพ้หนึ่งนะครับจากห้าเกมหลังสุดครับผมก็ถือว่าโอเคขึ้นเยอะฮะหลังจากที่ช่วงนึงนี่แบบ ปร้ามากๆอ่ะผมไปดูฟอร์มย้อนหลังนะมันมีช่วงที่แบบไม่ไม่ชนะใครเลย หกเจ็ด เกมติดต่อกันยังมีอ่ะแต่วันนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยครับผมเพราะว่าแรนส์เองช่วงหลังก็ฟอร์มดีขึ้นเหมือนกันครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับไร้พ่ายมาห้าเกมติดต่อกันแล้วเช่นกันเกมล่าสุดนี้ก็เพิ่งผ่านหน้าของโอลิมปิกมาร์เซย์ไปได้ด้วยนะครับในศึกฟุตบอลถ้วยของประเทศเขาก็คือคูปเดอฟรองก์นั่นเองนะฮะส่วนทั้งคู่เจอกันเมื่อช่วงต้นฤดูกาลครับที่บ้านของแรนส์นะครับเป็นทางฝั่งลียงบุกมาเอาชนะได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ head to head ช่วงหลังๆต้องยอมรับครับว่าแรนส์เนี่ยแอบดูดีกว่าหน่อยเพียงแต่ว่าสองเกมหลังสุดที่เจอกันลียงเอาชนะได้เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าสภาพความพร้อมวันนี้นะครับทางฝั่งลียงไม่มีแน่ๆคือทางด้านของดูเยคาเลต้าคาครับกองหลังตัวหลักของทีมที่โดนใบแดงในเกมล่าสุดเกมที่เจอกับเลออาฟนะฮะที่แพ้ไปหนึ่งต่อสามนะครับดังนั้นวันนี้ยังคงติดโทษแบนต่ออีกหนึ่งแมตช์นะครับผมลียงเนี่ยแผงเกมรับอาจจะมีปัญหาซะหน่อยส่วนทางด้านของโยฮันเลเปแนนก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับภาพรวมอ่ะ โอลิมปิกลียงอ่ะผมว่าก็ค่อนข้าง full team แหละถ้าเกิดสมมติไม่นับเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักที่ขาดหายไปนะครับโดยเกมรุกเนี่ยพวกเขายังคงมีทางด้านของอเล็กซานเดรลากาเซตแล้วก็ทางด้านของอันสลีเมเลนายเนี่ยคอยนำทัพอยู่เหมือนเดิมฮะขณะที่ทางฝั่งแรนส์ทีมเยือนนะครับผมแหมนัดก่อนนี่กองหลังอย่างลอเรนซ์อาซิยองเนี่ยลงสนามไปแป๊บเดียวครับก็มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับผมกลายเป็นว่าเนี่ยตัวเนี้ยเจ็บออดแอดครับก็ดูแล้วยืนยันครับว่าวันนี้ยังไม่น่าจะพร้อมลงสนามเช่นกันนะครับรวมไปถึงเนมายามาติชเองครับผมอดีตกองกลางที่เล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีฮะวันนี้ก็ยังไม่น่าจะพร้อมลงสนามเช่นกันเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บนะครับนอกจากนี้แล้วครับผมกองหลังแคเมรูนครับคริสโตเฟอร์วูก็กลับไปรับใช้ทีมชาติด้วยนะฮะวันนี้ก็จะขาดเจ้าตัวนี้ไปอีกหนึ่งตัวครับอืมดูแล้วเนี่ยทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยแรนส์ขาดเยอะกว่าลียงนะครับแต่แอบมีข่าวดีนิดนึงครับผมเอนโซเลฟีอ่ากองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นตัวหลักของทีมเลยนะครับผมได้ข่าวว่ามีปัญหาการบาดเจ็บนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยมีโอกาสจะลงสนามได้นะฮะรวมไปถึงฟาเบียนรีเดอร์นะครับที่กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ววันนี้ก็เชื่อว่าอาจจะลงสนามได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยหน้าตาของทีมคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอะไรเท่าไหร่ครับเกมรุกเนี่ยนำทัพมาโดยอาโนคาลิมูเอนโดนะครับผมกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีที่ช่วงหลังๆนี่ยิงประตูได้ค่อนข้างจะถี่มากนะครับยิงติดต่อกันมา สามสี่ เกมติดๆแล้วนะฮะวันนี้ก็น่าจะลงสนามยิงคู่กับมาร์ตินเทริเยอร์นะครับผมเหมือนเดิมครับก็เป็นคู่หน้าเซตเดิมแหละที่ใช้ในฟุตบอลลีกนะครับซึ่งถ้าพูดถึงคู่นี้ผมค่อนข้างลำบากใจนะเพราะว่าช่วงหลังฟอร์มมันดีด้วยกันทั้งคู่และมันเพิ่งจะเริ่มฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับเกมในบ้านลียงสองนัดหลังสุดชนะรวดแบบไม่เสียประตูขณะที่แรนส์เกมเยือนก็ไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกันนะครับจากการชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งแถมเสียประตูแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองครับ Head to Head มันก็สูสีกันด้วยโอ้อะไรมันจะสูสีกันขนาดนี้ฮะเนี่ยแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแรนส์เองเนี่ยจุดเด่นของพวกเขาคือเกมในบ้านไม่ใช่เกมเยือนนะครับผมผลงานเกมเยือนพวกเขาเนี่ยยังไม่ค่อยน่าพิสมัยสักเท่าไหร่แต่ขณะเดียวกันเองลียงฤดูกาลนี้ครับเกมเหย้าเนี่ยคืออาจจะแข็งก็จริงนะครับถ้าเทียบกับเกมเยือนพวกเขาแต่ว่าก็ เป็นฤดูกาลที่ไม่ค่อยดีนะครับ คือผมยังเชื่อว่าทีมยักษ์ใหญ่นะครับผมของลีกอย่างโอลิมปิกลียงเนี่ยมันคงไม่ได้ตกต่ำอะไรขนาดนั้นนะ ยังไงคือผมมองว่าลียงอ่ะน่าจะอยู่รอดในลีกได้อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดจะอยู่รอดจริงๆครับไอ้แมตช์นี้เล่นในบ้านเจอทีมกลางตารางอย่างแรนส์เนี่ยพวกเขาอย่างน้อยที่สุดควรต้องไม่แพ้นะครับผม จริงๆ โดยหลักมันต้องชนะด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วฟอร์มช่วงหลังมันเริ่มดีด้วยครับผมเกมในบ้านเนี่ยก็ชนะมาติดๆกันแล้วนะ ผมมองว่าลียงวันนี้เนี่ยน่าจะเอาอยู่ครับ อย่างน้อยไม่น่าถึงขั้นแพ้แรนส์นะครับผม แล้วก็ดูแล้วเนี่ยโอกาสเก็บชัยชนะค่อนข้างจะสูงด้วยนะฮะกับอัตราต่อรองครับเปิดมาเนี่ยเสมอลียงครับโอ้โอเคราคาสวยครับเสมอไม่เสียหายวันนี้ผมมองว่าลียงน่าจะเก็บสามแต้มได้นะแรนส์เกมเยือนไม่เท่าไหร่ครับคู่นี้ผมให้อยู่ต่อลียงเจ้าบ้านราคาเสมอนะครับสกอร์ที่คาดครับโอลิมปิกลียงเอาชนะแรนส์ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะฮะและสุดท้ายในรอบตีสามตรงอีกหนึ่งคู่ครับกับศึกฟุตบอลลาลิกาลีกสเปนนะฮะก็อเมเรียครับเปิดบ้านเจอกับอาราเบสครับทางฝั่งอเมเรียฤดูกาลนี้ก็ผมว่าหลายคนคงทราบแล้วล่ะเป็นทีมบ๊วยนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยตกชั้นค่อนข้างชัวร์ครับยี่สิบเอ็ดนัดมีหกคะแนนยิงยี่สิบเอ็ดเสียสี่สิบหกประตูได้เสียติดลบอยู่ถึงยี่สิบห้าลูกครับผมก็เสียประตูเยอะที่สุดในลีกเลยนะฮะตอนนี้พวกเขาจมบ๊วยของลีกนะครับแล้วก็มีคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยอยู่ถึงสิบคะแนนครับขณะที่อาราเบสครับรั้งอยู่ที่อันดับสิบสองนะฮะยี่สิบเอ็ดนัดมียี่สิบสามคะแนนยิงสิบเก้าเสียยี่สิบเจ็ดประตูได้เสียติดลบอยู่แปดลูกนะครับแถมผลงานช่วงหลังอาราเบสดูดีด้วยนะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งจากห้าเกมหลังสุดนะครับผมแต่ถ้านับแค่เกมเยือนอย่างเดียวเนี่ยพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมนะครับอันนี้พูดถึงห้าเกมเยือนหลังนะส่วนฝั่งอาเมเรียครับผมพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครติดต่อกันมาแล้วโอ้โหผมขอนับก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเกมหลังสุดครับอาเมเรียไม่ชนะใครเลยครับแถมเสมอแค่สามครับแพ้ไปถึงแปดเกมฮะ ก็ไม่สงสัยครับว่าทำไม ถึงต้องลุ้นไม่ใช่ลุ้นสิโอกาสตกชั้นสูงขนาดนี้นะฮะแต่แต่แต่ผมมีแต่ครับเกมในบ้านช่วงหลังอาเมเรียดูดีนะสามเกมเหย้าหลังสุดของพวกเขาเนี่ยจบลงด้วยการเสมอศูนย์ต่อศูนย์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเจอกับเบติสมายอร์กาแล้วก็กีโรนาก็ต้องการจะสื่อว่าเกมเหย้าของอาเมเรียเนี่ยไม่ธรรมดาประมาณนี้แล้วกันนะครับโดยทั้งคู่เจอกันไปแล้วเมื่อช่วงต้นฤดูกาลครับเป็นอาราเบสที่เปิดบ้านเฉือนไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งของอาราเบสเนี่ยขาดสองนักเตะที่ต้องกลับไปรับใช้ชาติครับกองหลังโมร็อกโกครับอย่างอับเดลอับคานะฮะแล้วก็ผู้รักษาประตูทีมชาติอิควาทอเรียลกินีนะครับผมเจซุสโอโวโนนะฮะซึ่งถ้าถามว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานไหมผมตอบเลยว่าไม่ครับอันนี้ตัวสำรองนะครับไม่มีผลกับทีมแต่อย่างไรนะครับกองหลังอย่างอเล็กซานเดอร์เซตล่านะฮะทีมชาติเซอร์เบียที่เจ็บอยู่ก็เจ็บมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับไม่มีผลอะไรกับทีมทั้งสิ้นครับดังนั้นวันนี้อาราเบสผมสรุปให้เลยว่าพวกเขาอยู่ในสภาพที่ full team นะครับโดยเกมรุกจะนำทัพโดยกีเก้กาเซียครับกองหน้าจอมเก่าวัยสามสิบสี่ปี โดยมีคาร์ลอสวิชินเต้แล้วก็จอห์นกูรีดีนะครับผมคอยเป็นกองกลางสนับสนุนฮะส่วนแผงเกมรับก็มีทางด้านของรูเบนดูอาเต้นะครับคอยคุมจังหวะเกมครับผมโดยรวมผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวล่ะคราวนี้มาดูทางฝั่งของอเมริกันบ้างนะครับผมก็มีกองหน้ากินีบิซาวอย่างมาเซียโนซันชานะฮะที่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติถ้าถามว่าใช้บ่อยไหมต้องตอบว่าไม่นะครับเป็นกองหน้าตัวสำรองนะครับไม่มีผลอะไรกับทีมเช่นกันไอ้ที่มีผลเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของลากี้รามาซานีมากกว่าครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นกองหน้าที่ใช้ทุกเกมในฤดูกาลนี้นะครับผมลงในลีกไป ยี่สิบเอ็ด นัดเลยนะฮะยิง สาม จ่าย สี่ วันนี้ลงสนามไม่ได้ครับเนื่องจากติดโทษแบนครับสะสมใบเหลืองครบ ห้า ใบอันนี้อาจจะสะอึกอยู่เหมือนกันสำหรับอาเมเรียนะครับเพราะว่ากองหน้าอีกตัวอย่างอิบราฮิมาโกเน่ก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนกันครับอาจจะต้องมีการปรับทัพกันพอสมควรเลยทีเดียวแต่มีข่าวดีนิดนึงคือกองหลังเม็กซิโกครับเซซ่ามอนเตสนะฮะนัดก่อนเจ็บไปกับนัดที่แพ้มาดริดสองต่อสามนะครับตัวนี้เล่นดีและเป็นตัวหลักครับวันนี้มีโอกาสสูงที่จะกลับมาลงสนามให้กับทีมได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็โดยรวมเนี่ยอัลเมเรียน่าจะมีปัญหาในเรื่องของเกมรุกนั่นแหละนะฮะผมในค่ำคืนนี้แต่เชื่อว่าก็อาจจะต้องมีการ rotation อ่ามีการแบบสลับสับเปลี่ยนแล้วก็ผมมองว่ากองหน้านะครับดาวรุ่งนะฮะวัย ยี่สิบ ปีทีมชาติเซอร์เบียอย่างมาโกมิเลวานโนวิชเนี่ยวันนี้น่าจะได้มีโอกาสลงสนามอีกครั้งหนึ่งจากการที่แมตช์ที่แล้วลงเล่นกับมาดริดนะครับนัดที่แพ้ไปสองต่อสามแล้วผมว่าเล่นดีใช้ได้เลยนะฮะแผงกลางครับตัวหลักอย่างลูคัสโรบาโตนอันนี้ตัวนี้เล่นดีมากแล้วดูแล้วเนี่ยถ้าอัลเมเรียตกชั้นน่าจะได้ย้ายทีมนะครับวันนี้โรบาโตนเนี่ยลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะฮะรวมไปถึงเอ็ดการ์กอนซาเลสครับผู้ทำประตูในแมตช์ล่าสุดที่เจอมาดริดวันนี้ก็พร้อมลงสนามด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเห็นกายารี่เนี่ยไม่ชนะใครมาหลายเกม สิบเอ็ด เกมติดต่อกันอย่างเงี้ยคือผมจะบอกว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีแค่เสมอกับแพ้นะครับแต่ถ้าเกิดนับแค่เฉพาะในมุมการลงทุนอย่างเดียวนะอัลเมเรียเนี่ยสามารถทำเงินให้กับท่านเนี่ยติดต่อกันแล้วนะครับหกเกมนะครับผมเอาง่ายๆใครลงทุนอัลเมเรียหกเกมหลังสุดได้เงินหมดครับคือต่อให้แพ้ก็แพ้เฉือนๆนะฮะผมเป็นรองก็ได้ตังค์อะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็เกมในบ้านก็เสมอซะเยอะด้วยครับเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านก็ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้ไม่ขี้เหร่เลยนะเราถ้าถามว่ารูปแบบการเล่นเป็นยังไงมีอนาคตไหมเนี่ยเอาจริงๆผมดูมาหลายนัดอัลเมเรียเล่นไม่ได้ห่วยนะครับพวกเขาค่อนข้างจะเล่นดีนะครับผมเพียงแต่ว่าไม่สามารถจะเก็บผลสกอร์ที่มันต้องการได้เท่านั้นเองไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะด้วยเรื่องของจังหวะฟุตบอลหรือว่าด้วยเรื่องของคุณภาพตัวนักเตะมันอาจจะสู้ทีมอื่นไม่ได้เท่านั้นเองแต่ถ้าพูดถึงระบบการเล่นแล้วก็ความตั้งใจในการเล่นนะครับความทุ่มเทบอกเลยว่าเต็มร้อยมากๆฮะผมมองว่าอาราเบสเองเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนยังขาดความแน่นอนอยู่พอสมควรนะครับขณะที่อัลเมเรียเองเนี่ยช่วงหลังเกมในบ้านเหนียวแน่นมากขึ้นเยอะเลยถ้าไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่ที่แบบโอ้โหดีจริงๆเนี่ยบุกมาเอาชนะพวกเขาค่อนข้างยากครับด้วยความที่อัลเมเรียยังต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่ฮะคือถึงแม้ว่าคะแนนเนี่ยจะห่างจากโซนปลอดภัยถึงสิบแต้มแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับถ้าเทียบกับฟอร์มของเพื่อนเพื่อนร่วมกลุ่มหนีตกชั้นอย่างพวกกาดิสกรานาดาอะไรพวกเนี้ยนะรวมถึงเซบีย่าโดยเองก็ตามแต่เนี่ยอัลเมเรียเนี่ยถ้าเกิดชนะรัวๆสัก สองสาม แมตช์ก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจาก red zone ได้เหมือนกันนะครับวันนี้อัลเมเรียมุ่งมั่นกว่าอาราเบสชัวร์ๆเพราะอาราเบสเองเนี่ยประเภทว่า ความเร็วไม่มีความดีไม่ปรากฏนะครับผมบอลยุโรปก็ลุ้นไม่ได้ตกชั้นก็ไม่ตกนะครับผมว่าด้วยแรงจูงใจตรงนี้น่าจะมีเพียงพอที่ทำให้อาร์เมเรียเนี่ยวันนี้สู้กับอาราเบสได้อย่างสูสีนะครับผมและเชื่อว่าวันนี้อาร์เมเรียไม่แพ้แน่นอนนะครับอัตราต่อรองเปิดมาอาร์เมเรียต่อเสมอนะครับเจ้าบ้านนี่เป็นไงล่ะพอเห็นแต่ต่อรองแบบนี้ผมยิ่งมั่นใจครับวันนี้ไม่แพ้แน่นอนนะครับอยู่ต่ออาร์เมเรียเจ้าบ้านราคาเสมอได้เลยนะครับสกอร์ที่คาดผมมองว่าอาร์เมเรียน่าจะชนะอาราเบสได้ด้วยนะเฉือนอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งแล้วกันนะครับและทั้งหมดนี้คือสี่คู่ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับผมทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะคู่แรกครับผมให้อยู่รองไมซ์ทีมเยือนราคาครึ่งลูกครับคู่ที่สองครับอยู่รองกายารี่เจ้าบ้านราคาปอปอครับคู่ที่สามอยู่เจ้าบ้านลียงราคาต่อเสมอครับและคู่สุดท้ายครับผมให้อยู่ต่อทางฝั่งอาเมเรียเจ้าบ้านราคาเสมอเช่นกันนะครับผมวันนี้สี่คู่ฝากไว้ด้วยนะครับย้ำนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมนะครับหนึ่งคู่บวกหนึ่งผลสกอร์ติด แฮชแท็กบูมบอลเต็งทำให้ครบตามกติกาครับทายถูกแคปหน้าจอทักมารับรางวัลกับผมที่ ไลน์ แอดนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอยินดีกับทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเจออุซเบย์จะผ่านหรือเปล่านะยังไงเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกด้วยนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ในรอบวันเสาร์บอลเพียบแน่นอนครับสวัสดีครับ